อย่าแซวผมหน้าม้ายุ แม่ชมพู่ซาลอนคัมแบ็กอีกรอบ เมื่อชมพู่อารยาออกมาเผยนาทีบรรจงตัดแต่งทรงผมหน้าม้าเต่อของสายฟ้า-พายุน่าเอ็นดูกันทั้งคู่ ก่อนที่แม่ชมพู่อารยาจะทำการตัดแต่งทรงผมหน้าม้าเต่อของน้องพายุอีกรอบ โดยแม่ชมได้ลงรูปพร้อมแคปชั่นว่าเอาใหม่ ซึ่งภาพเบื้องหลังระหว่างการตัดผมหน้าม้าให้ลูกชาย โดยน้องพายุต้องถอดเสื้อด้วย ระหว่างคุณแม่ตัดผมให้ ไปรับชมคลิปหลังตัดเสร็จได้เลยครับ
ยูจะให้แม่ซื้ออะไรนะ
ซื้อบ้านน้ำตะเปิงแล้วก็ซื้อเรือน้ำตะเปิงเล็กแล้วก็ซื้อเรือ น้ำตะเปิงใหญ่ๆแล้วก็ซื้อคนมาด้วยแล้วก็ซื้อคนผู้ชายซื้อคนผู้หญิงมาด้วยเฮลิคอปเตอร์มาด้วยนะ
แม่ต่อไม่ไหว แม่ต่อเสร็จแต่ยูก็ทำของแม่พังทลายแม่นั่งต่อตั้งนาน
ยูจะไม่ทำทางเดียวกัน
จริงเหรอ
จริง
สัญญาเลยว่า
สัญญา